กราบเรียนศาสตราจารย์ใน ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา รองประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ คุณอนุทินชาญวีรกุล สภานายกพิเศษแพทยสภา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ เลขาธิการแพทยสภาและเลขาธิการมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ คุณวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัด สุโขทัย แพทย์หญิงเจเลียงจันทรกมลประธานนักศึกษารุ่นที่ 8 ปตพ 8 นะนายแพทย์ปรีชาวานิชยเศรษฐกุล ประธานโครงการหน่วยแพทย์อาสา คุณสุรงค์บุญกุล ประธานหน่วยสนับสนุนแพทย์อาสา กรรมการมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ อาจารย์คณะนักศึกษาปตพรุ่น 8 และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน แพทยสภาได้ร่วมกับมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์สถาบันพระปกเกล้าและกระทรวงสาธารณสุข จัดโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นครั้งที่ 4 ในรัชกาลปัจจุบันนะคือเราบอกมีเรามา 8 ครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ในการปัจจุบันแล้ว เราก็ อันนี้เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยที่โชคดีที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีสถาบันกษัตริย์ หลายคนถามว่าเอ๊ะสำคัญยังไงบอกให้ไปดูประเทศอื่นบ้างตะวันออกกลางประเทศที่มีสถาบันกษัตริย์นะ อยู่อย่างสงบหมดไม่ว่าซาอุดิอาระเบียจอร์แดนประเทศที่ไม่มีนะอิรัก ซีเรีย เลบานอนตียังไม่จบเลย ประเทศนี้ล่มจมหมดเลย ยุโรปไปดูยุโรปประเทศอังกฤษนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กมีพระเจ้าแผ่นดิน สงบ ฝรั่งเศสไม่มีตีกันทุกเสาเลย ทำลายกันทุกเสาประเทศยังแย่ตอนนี้ก็ของทำลายหมดแสดงว่าเราโชคดีที่มีสถาบันที่เป็นยึดเหนี่ยวทำให้ประชาชนรวมกันได้ แล้วก็ประชาชนอยู่อย่างมีความสุข อันนี้เราก็คือกระทำงานครั้งนี้ก็เพื่อจะตอบสนองบุญคุณของพระองค์ท่านที่ได้ช่วยเหลือประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองมาปัจจุบันนี้นะ แล้วเราก็ต้องการเน้น ในปีนี้เนี่ยเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากแพทย์และชุมชนในตามาร่วมกันมาทำที่โรงพยาบาลศรีสังวรจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะในนามของนายกแพทยสภา ในนามของแพทยสภานะก็ถือเป็นโครงการสำคัญของแพทยสภาอันหนึ่ง ซึ่งในถือกำเนิดขึ้นนะ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ให้ความเห็นว่าประเทศไทยคนไทยพ่อแพทย์เราเนี่ยควรจะอ่อนน้อมถ่อมตน ทุกคนมีดีอย่าดูถูกใคร แล้วก็จัดทำเป็นหลักสูตรอันนี้ขึ้นมานะแล้วก็ทำมาเรื่อย อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมกำลังดูว่า เราเคยคิดหลายทีแล้วว่าเอ๊ะถ้าเรามีหมอน้อยเนี่ยมีจำนวนไม่มากเนี่ยเราควรจะให้หมออยู่กับที่แล้วคนไข้มาหาเราหรือเราไปหาคนไข้ อะไรจะสะดวกกว่าคือบอกถ้าเราไปเยี่ยมคนไข้ทุกคนนะ วันหนึ่งไปได้3บ้านนะอยู่ได้3คนถ้าเราอยู่ที่มีหมอไม่มากนะคนไข้มารวมกันง่ายๆแต่ไม่ใช่ทุกอย่างหมดแบบนี้หมดพอถึงเรื่อง ที่ต้องการผู้เชี่ยวชาญซึ่งเรายิ่งมีน้อยอย่างนั้นอีก อย่างนั้นเราจำเป็นเราจะต้อง อย่างที่เราทำอันนี้คือมีผู้เชี่ยวชาญซึ่งเราหาไม่ได้ในแถวนี้ให้คนไข้ทุกคนเดินทางไปกรุงเทพหมดเป็นไปไม่ได้ถ้าเราสามารถส่งคนมาได้ก็จะช่วยได้มาแต่ ผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียวไม่พอนะ หมอมือเปล่าทำอะไรไม่ได้ ต้องมีอะไรมาต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนแพทย์จากไม้มือต่างจากกระทรวงสาธารณสุขมิฉะนั้นก็เราจากบริษัทต่างๆที่เอาเครื่องมือมาช่วยเราเนี่ยทำให้เราทำได้เพราะว่าต่อให้เราเก่งยังไงนะแต่มือเปล่าทำอะไรไม่ได้ เราก็เคยมีคดีหลายอย่างที่เกิดขึ้นหมอผู้เชี่ยวชาญหัวใจเต็มทั้งเรือเลยเกิดโรคหัวใจขึ้นมา ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าทุกคนมีมือเปล่าหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเพราะฉะนั้นตัวมือแพทย์อย่างเดียวไม่พอนะ สิ่งสนับสนุนของกระทรวงสาธารณสุขก็มีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้เราทุกอย่างดำเนินการไปได้นะแล้วก็ ทีนี้ อันนี้ก็อันที่น่าภูมิใจสำหรับครั้งนี้นะเพราะว่าเราดูแล้วว่าใน7ครั้งที่แล้วมาเนี่ยดูแลผู้ป่วยได้ 60,000 กว่าคนแต่ครั้งนี้ครั้งเดียวเนี่ย จัดการดูแลผู้ป่วยไปได้ 50,000 กว่าคน แสดงว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งที่เรา บุคลากรปทพ 8นี่ได้ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็ผมก็ได้แล้วเราคิดว่าบทเรียนต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้จะได้ไปใช้ในการพัฒนาต่อไปในอนาคตก็ แพทยสภาขอขอบคุณนะแพทย์อาสาทุกท่านที่มาช่วยในกิจกรรมครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ดีครับขอบคุณมากครับ